เห็นไหมครับ กุ้งอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยกุ้ง ตัวนี้มันกระโดดเข้าเรือเลยนะครับทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ อุ้ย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 เกือบหล่นเกือบหล่น อืมตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับใหญ่มาก แล้วติดนิดเดียวเองครับแทบจะหลุด โชคดีมากที่ไม่หลุด เดี๋ยวเรามาเริ่มกู้อวนกันเลยนะครับ ก็วางทิ้งไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามากู้กันเลยว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ เรือเรามันลำเล็กนะครับก็ จะเกะกะนิดนึงครับ ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่า จะได้กุ้งได้ปลาสักเท่าไหร่ นี่ปลา ปลาจรวดนะครับหรือว่าเรียก บ้านบ้านผมก็เรียกปลาจวดนะครับเอาไว้ทำปลาเค็มครับ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับเพราะว่าเราลอย เราลอยริมฝั่งไม่ได้ลึกมากนะครับ อ่า ได้กุ้งแล้วครับกุ้ง โอ้โห ปูทะเลครับแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยเพราะว่า เวลาเราได้แล้วมันกัดอวนเราขาดหมดเลย ไม่ค่อยชอบมาเลยไอ้ตัวนี้ อวนขาดเลย เริ่มเริ่มเริ่มได้กุ้งแล้วนะครับกุ้งเราก็พอได้เรื่อยๆครับ โอ้ ไอตัวนี้อวนเข้าไปพัน หัวมันยุ่งเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ กุ้งอุ้ย กุ้ง กับข้าวน่าจะได้นะครับ แต่ว่า จะได้ขายหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ กุ้ง กุ้งมันกระโดดผ่านอวนไปเลย มันไม่ยอม มันไม่ติดอวนนะครับ มันกระโดดไปเลย โอ้ปูอีกแล้ว โคตรน่าเบื่อเลย อวนขาดหมดนะครับ เออ เบื่อมาก ปู เลยกันเลยกัน วิธีแกะปูออกเราต้องหักก้ามมันก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นเราจะเอาตัวมันไม่ออกนะครับ ต้องหักก้ามมันก่อน เราถึงจะแกะมันได้ ได้แต่ปลาจวด หมดเนาะ ติดแต่ปลาจวด เดี๋ยวเราก็จะเก็บแล้วก็แถวนี้มันไม่ค่อยได้ครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหาที่วางใหม่นะครับ ท่านจะได้กุ้งหนึ่งตัว อ่า กุ้งมาแล้ว อ่ามาอีกแล้วกุ้งมาอีกแล้ว เสียดายไม่น่าติดปูเลยตั้งสองตัวนะครับ อวนขาดไปสองช่องใหญ่ๆเลย ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกัน กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ใส่กุ้งครับ ได้ตัวหนึ่งแล้วกุ้ง ผมเองก็เพิ่งหัด ทำคลิปนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกุ้ง ตัวนี้มันกระโดดเข้าเรือเลยนะครับ ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ เรายกอวนมาแล้วมันตกใจอวนมาครับ มันกระโดดเข้ามาในเรือเราเลย โดยที่เราไม่ต้องวางอวน ไม่ต้องติดอวนเลยครับ กระโดดขึ้นมาบนเรือเลย เพราะอาหารทะเลก็ ราคาแพงอยู่ครับ เราหาเองได้เราก็หาไป ได้ครับได้ ประจวดอันนี้ตัวใหญ่ ประจวดก็ เดี๋ยวเอาไปทำปลาเค็ม ตัวไหนใหญ่ก็ทอด ทอดกินเลยนะครับ เดี๋ยวตัวไหน เล็กหน่อยก็ทำปลาเค็มเก็บไปกิน อวนที่ผมวางไว้ก็ประมาณก็อวนสามหัวนะครับ ตอนนี้เราก็ กู้มาหัวที่สองแล้ว ก็เหลืออีกไม่ไกลเท่าไหร่ก็ก็หมดแล้วครับ น่าจะได้กุ้งสัก ห้าสิบตัวได้มั้งครับเนี่ยน่าจะได้ห้าสิบตัว อุ้ย กระโดดออกมา เรือเราก็ลำเล็กเหลือเกิน กุ้งครับ ผมเองไม่ใช่ชาวประมงมืออาชีพนะครับ ก็อาจจะแลดูแบบ เก้งๆกลางๆไปบ้างแลไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ พอดีอ่า วันนี้อากาศมันดีก็เลย มาออกทะเลหากับผม มามามา มาอีกแล้ว กุ้งก็วันนี้ก็ตัวสวยๆดีครับ ตัวสวยๆดีแล้วกุ้งธรรมชาติ โอ้โห อร่อยมากๆครับ เดี๋ยวไปกลับไปทำกับข้าวกิน พอได้พอได้ อุ้ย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 เกือบหล่นเกือบหล่น วิถีชีวิตชาวประมงนะครับวันไหน ทะเลดีก็ต้องออกหากุ้งหาปลานะครับ ไม่ได้ขายก็ได้กินก็ยังดีนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ ช่องน้องใหม่อย่างผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ อ้าวอุ๊ยเราพูดว่าไม่ได้กุ้งปุ๊บ มันมาสามตัวติดเลย ครับ สามตัวติดเลยครับ อ่าได้อีกตัวหนึ่ง นี่ได้กุ้งอีกตัวนึงนะครับ อ้าวได้อีกแล้ว เดี๋ยว ผมค่อยๆแกะนะครับ มันก็เลยช้าหน่อย เพราะว่าผมเสียดายอวน ไม่อยากให้อวนมันขาด ค่อยๆแกะ เดี๋ยวปรุงเลย อืมตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ใหญ่มาก แล้วติดนิดเดียวเองครับ แทบจะหลุด โชคดีมากที่ไม่หลุด โอ้ยปูอีกแล้ว ปูผมโคตรเบื่อเลย กัดอวนขาดหมด ปูเราต้องหักก้ามมันก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะแกะไม่ออกนะครับ เพราะมันจะติดอวน ติดเยอะมาก กุ้งมาพร้อมกับแมงกะพรุนด้วย นี่นะครับ กุ้งครับ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ กุ้ง นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ได้ปลาจรวดเยอะเหมือนกันนะครับ เป็นกระป๋องเลย อืมกุ้งตัวนี้ตาย ตัวนี้ตายในอ้วน ตัวขาวเลย นี่ก็ตายครับ ใส่มันขึ้น เริ่มมีสัญญาณไม่ดีแล้วครับ ลม จะมาละ เหมือนลมกำลังจะมาครับ อาจจะวาง ต่อไม่ได้แล้ว ลมมาคลื่นก็มาตามลมนะครับ แล้วเรือผมมันก็ ลำเล็กนิดเดียวเอง คนอื่นเขาก็วางกันได้ครับ เพราะว่าเรือเขาลำใหญ่ แต่เรามันลำเล็ก มีคลื่นนิดนึงเราก็ต้องเข้าบ้านละ ได้ตัวหนึ่งแล้วครับ กุ้ง ผมก็บอกไปว่าได้ประมาณห้าสิบตัวก็น่าจะประมาณนั้นจริงๆนะครับ ที่เราได้ได้กันนี่ประมาณห้าสิบตัวได้ เปลี่ยนสีเลย หมดอวนแล้วครับ อ่า ก่อนหมดได้ปลาอีกหนึ่งตัว เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการกู้อวน เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ ว่าได้สักเท่าไหร่ นี่นะครับ เห็นไหมครับ กุ้ง กุ้งก็ได้เท่านี้นะครับ ประมาณห้าสิบตัว แล้วก็ ปลา ปลาจวดของเราก็กระป๋องเล็ก เต็มกระป๋องพอดี เดี๋ยวกลับก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาวางใหม่ เดี๋ยวกลับไปกินข้าวก่อนนะครับ เมื่อเช้ายังไม่ได้กินข้าวเลย มาตั้งแต่เช้าละ ขอบคุณทุกคนที่ ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกด อ่า อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องชีวิตติดทะเลของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ